สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ พี่ไม่ได้ลงคลิปกี่วันมาเนี่ย ประมาณ 7 วันนะ ก็คือคลิปล่าสุดก็เป็นคลิปรีวิว dungeon เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ โอเคครับผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับก็บังเอิญว่าติดธุระนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าต่อไปนี้ก็จะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมเหมือนอย่างแน่นอน มาเริ่มมาจากรีวิว dungeon วันนี้กันก่อนเลยละกัน เห็นเขาว่าโหดนะครับ โหดมากๆเลย ซึ่งมันก็โหดจริงๆอะน้อง ประมาณว่าทำช่องมา1 ปีอะ1 ปีกว่าเนี่ยนะ ไม่เคยเจอ dungeon ที่มันโหดขนาดนี้อ่ะ อันนี้น่าจะโหดที่สุดแล้วนะครับ ทั้งเล็บยาวและห้องก็แคบมากนะครับ ทั้งทูดอนนะ และมีทีเล็กอยู่ระหว่างทางคิดดูเหอะ แล้วก็ raptor ด้วยนะ เอ้า ไปไหนแล้วล่ะ เอ้า เฮ้ย ดันทีเล็กหายไปไหนอะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย งงวะ เฮ้ย วันที่พี่ก็ตรงไม่ใช่เหรอวะ 20:55 วันพุธที่ 13แล้ว dungeon หายไปไหนอะ เอาใหม่เอาใหม่เปิดดูใหม่ดิ อุ้ย dungeon หายวะน้อง มันมีแค่2 อันวะ งานงอกเลย โอเคครับผม เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งถ้ามันกลับมาเรามารีวิวแล้วกันเนาะ มาลองดูครับ พี่ลองออกเกมแล้วเข้าใหม่ดูนะครับเรามาดูกันว่า dungeon มันกลับมาไหมนะ เฮ้ยมันหายได้ไงวะไม่เคยเป็นนะเนี่ย หรือว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เนี่ย น้อง dungeon มันมีแค่2 อันน่ะ เอาไงดีวะ คือมันจะมี save ที่พี่ save ไว้อยู่หน้าห้องเล็บยาวนะครับ เราไปเริ่มตรงนั้นเลยดีไหม ฮะ เนาะเดี๋ยวพี่ไป resave ไว้หน้าห้องเล็บยาวเลยเนาะ โอเคนะครับ ไป โอเค เรามาโผล่ที่หน้าห้องเล็บยาวนะครับ มาดูของที่เจ๊จ๋าเตรียมมานะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เซตของแป๊บหนึ่ง ต้องเอายา stamina นะครับสำคัญสุดเลยห้องนี้นะครับ วิธีของพี่นะครับ ก็วิ่งแล้วก็กลับตัวยิงนะครับ ผม โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ ห้องเล็บยาวนะครับ เดี๋ยวพี่ขอไม่พูดนะครับ เพราะพี่ต้องใช้สมาธิมากๆเลยนะ เดี๋ยวเอาเป็นดนตรีคอไปเบาๆแล้วกันเนาะไปกัน เป็นปืนนะครับ กินยาเพิ่ม speed หรือยัง กินไว้แล้ว กินแล้ว โอเค มา เอาเก็บปืนทำไมกันเจ๊ เปลี่ยนมุมมอง โอเคนะครับผม อ่ะ ไปแล้ว เนี่ยน้องวิ่งไปวิ่งมาแบบเนี้ย ยิงว่าว นี่นะครับนี่เป็นวิธีของพี่นะ คือวิ่งไปนะครับ แล้วก็กระโดดกลับตัวยิงนะครับ โอเคแบบนี้นะ คอยดู stamina ด้วยนะครับ คอยกดยาเพิ่ม stamina ด้วย เอาสิวะมาใส่หน้าไปดิ ใส่หน้าไปดิ เลือดโคตรเยอะอะน้องประมาณ10,000 กว่านะครับ ใส่ไปดิ ใส่ไปดิ โดนตีไม่ได้นะครับ โดนตีไม่เกิน4 ทีอะเกราะแตกแน่นอนนะฮะ โอ้ยพลาดว่ะว่าววะ ว่าวมั่งอะไรมั่งเนาะ วิ่งไปเจ๊วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ใช้เวลานานพอสมควรเลยน้อง แล้วบูตอนด้วยดิแบบเลือดโคตรเยอะอ่ะ มา ยังไม่โดนตีนะครับชุดแรกยังไม่โดนตี ใส่หน้าไปดิใส่หน้าไปดิ ใส่ไปดิใส่ไปดิ 7,600อ่ะยิงตั้งนาน โดนแล้วหนึ่งดอกน้องโดนตีแล้วหนึ่งที ว่าจะไม่โดนตีนะมีเกาะมาชุดเดียวนะครับ อุ้ยอย่าเพิ่มมาเตะหน้าหมดแล้วมาเหลือ2 ขวดนะน้องทันปะวะ อุ้ยเหลือ 1,300อุ้ยหมดแล้วอะ2 ขวดสุดท้ายแล้วอะ ทำไงดีวะกู รอดแต่วะเนี่ยเฮ้ย ยิงไปยิงไป หมดยังหมดยังอีกตัวนึงว่ะ มา ตายยังอุ้ยยังไม่ตายเหลือ 2,000อุ้ยโดนอีกแล้วว่ะ อีกดอกนึงขออีกดอกนึงถุงมือแตกกันด้วย มา มา มาโอเคโอ้โหย โอ้ยปวดนิ้ว เจ็บนิ้วโป้งมากเลยน้อง ดูเกาะดิวะเกาะไม่น่าจะเหลือนะเนี่ย โอ้โห น้องเกาะแค่นี้จะไปสู้ไงต่อวะเนี่ยลองดูนะครับผมว่าแค่นี้ไม่รู้จะไปรอดถึงแค่ไหนนะฮะ ไปห้องถัดไปกันดีกว่าเนาะ นี่นะครับของที่เตรียมมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเตรียมของมาไปห้องถัดไปดีกว่าที่ว่าไป โอเคก่อนจะไปถึงห้องถัดไปนะครับเราจะต้องผ่านกำแพงนี้นะครับ กำแพงนี้นะครับถ้าจะนับนะครับให้นับไปถึงจังหวะที่16และวิ่งจังหวะที่17กับ18จะวิ่งได้นะครับเดี๋ยวพี่จะเริ่มนับหลังจากที่มันสโลว์นะครับมันจะนานนิดนึงนะครับลองดูกัน เดี๋ยวรอมันสโลว์ก่อนค่อยเริ่มนับนะ นับถึง16นะครับแล้ว17 18ก็วิ่งสโลว์แล้วนะเดี๋ยวเริ่มนับแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อีกทีหนึ่งเร็ว16ก็วิ่งเร็ววิ่ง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 โอเคนี่นะครับผม ให้นับจังหวะถึง16นะครับและจังหวะที่17กับ18ให้วิ่งนะ ตรงนี้นะครับเนี่ยกำแพงก็อยู่ตรงนี้นะครับตรงทางไปห้องกบนะครับ อ่ะไปกันต่อเลย โอ้ต้องผ่านไอ้นี่ด้วยเหรอเนี่ยอ่ะไปไปไปน้องเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข้างหน้าอีกพี่คงไม่ได้พาแวะนะครับพี่ขอตัดไปจากห้องสู่ห้องเลยนะ แต่ว่าจะบอกแค่ตรงนี้นะครับว่าไอ้กับดักหนามเนี่ยวิธีที่พี่ใช้นะครับก็คือให้ไปทีละจึ่งนะฮะลองดูกันมา ยืนแบบนี้นะครับผมแล้วก็รอเข็มลงมาแล้วก็ไปทีละจึ่งนะครับ เข็มมาไปจึ่งจึ่งไปครับผมประมาณตรงนี้นะ ขวานมาแล้วก็ไปจึ่งหนึ่งนะฮะเข็มมา ไปจึ่งหนึ่ง ขวานมาแล้วก็ไปค่อยๆนะครับค่อยๆไปเข็มมาแล้วก็ไป รอขวานมาไป ไปโอเค ห้องกบห้องไหน ห้องนี้นี่ห้องกบใช่ไหม พี่ใช้เป็นกระทะเลยนะครับผมง่ายดี ลองดูก่อนถ้ามันง่ายกว่าใช้ดาบก็ใช้เป็นกระทะนะครับ มาเกิดใกล้แล้วเปี้ยงเขาให้เปี้ยงเขาให้เปี้ยงเขาให้ เปี้ยงเขาให้โอเค3ตัวกินยากันสลบหน่อยใช้เวลานี้กินยากันสลบซะหน่อยนะฮะ แล้วก็ฟันมัน น้ำหมดแล้วเนี่ย โอเคเรามีน้ำมาสำรองครับผม กินน้ำซะหน่อยครับ แล้วก็ดาบ เลเวล300ก็ไม่เยอะนะ2ทีก็ตายนี่หว่า1 2โอเค2ทีตายไม่ต้องใช้กระทะหรอกทั้งนั้นอ่ะ บางตัวก็3มา ใช้เป็นกระทะแหละดีแล้วมาเรามีเยอะอยู่แล้วกระทะ อุตส่าห์ซื้อบูปินมาแล้วนะฮะเอาเป่ากันใหญ่เลยเป่ากันใหญ่เลยมานี่มาใกล้นี่มา ไปไหนไอ้ส้มไอ้ส้มมานี่ไอ้ส้ม ไม่โดนไอ้ส้มไอ้ส้มมา โอเค ห้องกบนี้ไม่ยากนะครับผมเนาะ ฟันไปครับ2ทีก็ตายนี่หว่า ใช้เป็นไอ้นี่แหละ เดี๋ยวกินยาเพิ่ม damage หน่อยดีกว่า ยังไม่กินดีกว่าไปใช้ห้องทูดอนมีแค่ถ้วยเดียวของมีน้อยใช้สอยยังประหยัดนะฮะ ฟัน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 ไปแรกๆนี่แหละฟันนี่แหละฟันนี่แหละ เสียวเกาะแตกไม่ใช่แรงน้อง เกาะไม่เหลือแล้ว เหลือจึ่งเดียวนะฮะ เอายังไม่ตายเหรอยังไม่หมดเหรอยังไม่หมดอีกเหรอยังไม่หมดอีกเหรอ รู้สึกว่าจะมีห้องเมกาโลซอรัสด้วยนะครับผมเราต้องดูเวลาก่อนจะที่จะเข้าด้วยนะ ฟันอีกฟันเข้าไปฟันเข้าไป มา เป่ากันใหญ่เลยเลียกันใหญ่เลยเลียกันใหญ่เลียเจ๊กูใหญ่เลย มาที่มา โอเคเรียบร้อยครับห้องนี้ แล้วก็จะมีห้องอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องงูนะครับพี่คงไม่ได้พาเข้านะเพราะในห้องงูนะครับ มันไม่มีอะไรเลยเนาะไม่มีทั้งของพรีเมียมไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็จะไปเอากุญแจแล้วก็กลับไปกันที่จุดทางเข้าห้องไออีกัวโนดอนเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเอากุญแจก่อนแล้วก็ไปเจอกันตรงนั้นนะครับ โอเคหลังจากที่เราไปเอากุญแจมาแล้วนะครับแล้วก็วิ่งผ่านจุดเกิดมานิดนึงเห็นปะแล้วเราจะมาเข้าห้องอีกัวโนดอนกันนะครับห้องนี้จะเป็นห้อง Jungle North นะฮะ แล้วก็ตอนนี้มันเป็นเวลาเกือบ2 ทุ่มมาน้อง ตอนแรกว่าจะพาน้องนะครับแวะไปในห้องของเมกาโลซอรัสที่มีของพรีเมียมอยู่นะครับแต่ว่าขอไม่แวะแล้วกัน ข้อแรกนะครับเพราะว่าเกาะเจ๊จ๋าเหลือแค่นี้แล้วจริงๆ ให้เข้าใจนะครับผมสงสารเจนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นตอนคืนนะครับเราสู้เขาไม่ไหวแน่ๆล่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่เสียแอมเบอร์นะครับซื้อยาเพิ่ม stamina มาลงดันนี้นะครับพอพี่ลงดันเสร็จอ่ะพี่ตั้งใจอยู่แล้วว่าพี่จะ re-save นะครับคือดันนี้พี่ตั้งใจว่าพี่จะผ่านนะครับแต่อันนี้ลงมารีวิวให้น้องดูเฉยๆนะครับผมของพรีเมียมที่มีอยู่2กล่องนะครับอยู่บริเวณห้องที่เราเกิดมานั่นแหละ ให้น้องไปเอากันนะครับผมพี่คงไม่ได้พาแวะไปเอานะครับนะเพราะว่าดันนี้พี่ไม่ลงจริงจังอยู่แล้วล่ะอ่ะ เราไปกันเลยเลยกว่า ห้องนี้ห้องโอ้โหโคตรกว้างอ่ะที่ห้องเล็บยาวนี้แบบยังแคบอ่ะ อยู่ไหนล่ะโหตัวเบอเริ่มเลยมา ถอยหลังฟันไปดิถอยอย่าจิ้มเยอะอย่าจิ้มเยอะเดี๋ยวก็แตกโอเค เฮ้ยตายง่ายแค่วะ เอามา ที่เหลือก็เป็นไบโอนิกนะฮะ ฟันฟันฟัน ฟันไอ้นี่มันผิวว่ะฟันมันไม่ค่อยโดนว่ะ มันชอบวิ่งไปข้างหลังอะ เนี่ยป้ามันวิ่งไปข้างหลังอ้อมไปข้างหลัง ฟันฟันมา ไหนอีกมา มามามา หมดยัง เดินเตรียมเตรียมอยู่ไม่สนใจเราเลยอะ ฟันตายซะตายซะทำเสียเวลา มาเรียบร้อย ห้องนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปห้องคุณแรปเตอร์กันดีกว่า ไปห้องแรปเตอร์กันไปห้องแรปเตอร์มา เข้าไปเลยครับ อยู่สายลาแรปเตอร์มา รอมุมเลยมา อุ้ยหลายตัวนี่หว่า นึกว่าน้อย เยอะนี่หว่า น่าจะมาเป็น wave นะครับอุ้ยห้องร้อนด้วยเหรอเนี่ย ร้อนก็ไม่กลัวเรามี buff ฟันทีเดียวไม่ตายด้วย พอดีก็แตกพอดี มาเลย2 wave ครับ ไม่ได้กินยาเพิ่มอุ้ยตก map ตกห้องน้อง มา มาดิมาดิมาดิ มาดิ เอามาดิมาดิฟันทีเดียวไม่ตายวะปกติแรปเตอร์นี่ฟันทีเดียวตายเลยนะ โอเคจบครับผมห้องนี้ ไม่ยากไม่เย็นอะไรเนาะ ของเทคอยู่ตรงไหนวะ นี่หรือเปล่าของเทคกล่องนี้แหละ ปึ๊บ ได้มันเป็นเทควินโดว์นะครับ ไปห้องถัดไปกัน ต้องผ่านไอ้หลุมกระโดดนี้ด้วยเหรอน้อง อ่ะวันนี้ยังไม่ได้พากระโดดไอ้นี่เลยเนาะเรามากระโดดกันสักหน่อยดีกว่า อย่างเจ๊จ๋านะครับเจ๊จ๋าไม่มั่นใจนะครับในความแรงของตัวเองความเร็วของตัวเองนะครับก็จะกระโดดไปพักตรงกลางก่อนนะแบบนี้นะครับปึ๊บ นี่มาพักตรงกลางแบบนี้นะครับถ้าเราไม่มั่นใจว่าจะกระโดดครั้งเดียวผ่านอ่ะก็ใช้วิธีนี้นะฮะ ไปกันต่อนะฮะ ถึงห้อง otter หรือยังเนี่ยห้องนี้หรือเปล่า ก็ยังไม่ใช่เอาไป raptor อีกแล้ว otter ไม่ใช่ raptor มาทำไมกันเนี่ย ถึงหรือยัง โอเคห้องข้างหน้านี้ครับผมห้อง otter นะ มา otter น้อยมา มาลูกมา ปึ๊บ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 เปลี่ยนมุมมองมา ถอนสายบัวหน่อยหนึ่งมา otter ปลดเกราะด้วยเนี่ยลดเกราะลงครึ่งหนึ่งนะฮะ รวมเตรียมมากเลยลูก ไปไปไป ไปไปไปทีเดียวไม่ตายด้วยอ่ะ อยู่ไหนกันแล้วนะ มาที่ติดเสาไว้อยู่นั่นแหละ มาลูกมา หลังจากห้องออเตอร์นะครับ ก็จะไปห้องทูดอนแล้ว แล้วก็ไปห้องบอสเนาะ น่าจะรอดอยู่มั้ง ห้องทูดอนยังไงก็ไม่นับเกาะอยู่แล้วนะครับ เราใช้เป็นการตีกันกันเนาะ มามามา มามามา มาสิครับ มามา ยากจริงๆเลยนะครับ มันจะมีอยู่2ห้องก็คือห้องทูดอนกับห้องเล็บยาวนะครับ ห้องที่เหลือก็ไม่เท่าไหร่เนาะ ชิวๆเลยแหละ เอาจริงๆอะ แต่กับดักก็เยอะพอสมควรนะครับ กับดักทางเบลของพรีเมียมเบลของเทคพวกนี้ก็เยอะอยู่นะ พี่ขี้เกียจแวะเดี๋ยวมันตายไง ตายก็ต้องไปเริ่มใหม่นะครับ นี่ก็ดึกแล้ว จริงๆพี่อยากจะผ่านด้วยดันเจี้ยนเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวแบบเฮ้ยดันเจี้ยนยากพี่พีลงไม่ไหวหรือเปล่าเลยไม่รีวิวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลงให้ดูนะครับ ลงไหวน้อง แต่แบบบางทีก็ขี้เกียจเหนื่อยๆ อยากนอนโง่ๆอยู่บนเตียงบ้างอะไรบ้างนะฮะ หมดแล้ว ห้องออเตอร์ก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ ไป รู้สึกว่าของเทคจะอยู่ที่ห้องทูดอนนะครับ ไปกันที่ฝากไป มีกำแพงหนาม เอ้ย กำแพงหนาม กำแพงตื้มตั้มอยู่แล้วนะครับ ไปดูกันว่าจังหวะเท่าไหร่นะ โอ้ ดูแล้วน่าจะจังหวะ16นะครับ เดี๋ยวพี่ลองนับแป๊บหนึ่ง ลองนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 16 ชัวร์น้อง 14 15 อีกทีนึง 16 วิ่ง วู้ฮู้ โอเค แหม่กับดักมันเยอะจริงๆเว้ย อ่ะ ปีกแมงปอซะหน่อยนะครับ เพื่อความชัวร์ พ้นกำแพงเต็มตั้มมาต้องมาโดดไอ้นี่อีกดีนะ ไม่มีไอ้หนามด้วยนะ ไป โอเค เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย กะลิมีมัดเหรอ มาค้างติดอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย กล่องนี้รู้สึกว่าจะเป็นของเทคนะครับ ไปเอากันไป ของเทคใช่ไหม รู้สึกว่าจะเป็นของเทคใช่ไหม จะเป็นไรเฟิลนะครับผม นี่บูปินไรเฟิลตัวนี้ก็ drop ด้วยนะครับ ดันนี้นะ อ่ะ ถึงเวลาไปจัดการทูดอนกันแล้วครับ ห้องนี้ใช่ไหมห้องทูดอน โอเค ห้องนี้แล้วครับผม พี่ขอออกไป save หน่อยแล้วกันนะ เพื่อความชัวร์นะครับผม เดี๋ยวจะพลาดพลั้งตายเอามา โอเคครับผม ไป save มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ต้องเซตของก่อนนะ ปืนไม่ใช้นะครับ ยาเขียวเอาไปด้วย แล้วก็เป็นโล่นะครับ ถือโล่ด้วย โอเค ถือดาบนะครับ เปลี่ยนมุมมอง ไปยัง ไปกัน ลืมกินยาเพิ่ม damage ว่ะน้อง อุตส่าห์เหลือไว้ถ้วยสุดท้ายนะครับลืมกินทั้งนั้นอ่ะ มา กันตีกัน กันตีตีตีกัน กันตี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 กัน กันตีกันอุ้ยโดนฟัน กันกินกัน กันตีกันอุ้ยหลายทีมากเลยน้อง กันตีกัน ขอกินยาก่อน มากินยาเพิ่ม damage แล้วมา กันตีกัน กันตีกัน มา กันตีกัน กันตีกัน กันตีกันโอเค กันตีกันเฮ้ยเกือบกดผิดน้อง กันตีกัน โอเคได้2ชุดแล้วครับเหลืออีก2ชุดนะ มา กันตีกัน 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 มา กันตีกันอุ๊ยโดน กันตีกัน อุ๊ยลืม <laughs> ถ้าน้องคนไหนนะครับผมถ้าอยากเอาสถานะปลดเกาะออกนะครับก็เข้ามาในห้องปุ๊บก็รีบออกเกมเข้าใหม่นะฮะสามารถทำได้นะครับ กันตีกัน อุ๊ย โดนเยอะนะ ขอใช้สมาธิแล้วกัน กันตีกันกันตีกัน อีกเว็บหนึ่งนะครับอีกเว็บหนึ่ง โหน่ากลัวมากอะน้อง กันตีกัน กันตีกัน กันติกัน เอาไม่ตี กันติกัน ตีกัน มาอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวท้าย กันติกัน กัน เรียบร้อยสิครับ รออะไร ปัดโถชินแล้ว เจอบ่อยนะฮะ โอเคครับผม ผ่านพ้นดิ้นรนมาได้จนถึงห้องบอสนะ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะ เกาะเหลือจึงเดียวตั้งแต่ห้องแรกอะนะ มาถึงห้องบอสแล้วครับผม บอสอาเจนทวิตนะครับ ดันนี้ เดี๋ยวขอออกไป save อีกนะ <laughs> เพื่อความชัวร์นะครับ ดึกแล้วที่เกียจว่าตายแล้วต้องมาเริ่มใหม่ไกลๆนะครับ ครับผมกลับมาเรียบร้อยนะฮะ บอสอาเจนทวิตนะครับ เดี๋ยวเราใช้เป็นปืน แล้วเราก็เอาโล่ออกใส่เป็นสร้อยเงินเพื่อเพิ่ม armor อีก โอ้เห็นชุดเจ๊จ๋าแล้วแบบ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะ โอเคครับผมเข้าไปข้างในกัน ในห้องบอสนะครับผม บอสเจนทวิตนะครับ เหมือนเดิมเลย เราก็จะมากันที่จุดนัดพบของเรานะครับ ก็คือตรงนี้ นี่ ที่บอกว่า bug นี้นะครับ มันไม่ 100% นะ ระวังมันบินอ้อมไปข้างหลังนะครับ ถ้ามันบินอ้อมไปข้างหลังอ่ะ เราต้องวิ่งหนีไปก่อนนะครับ เพราะมันสามารถถีบเราให้หน้าทิ่มลาวาได้นะฮะ ถ้ามันอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ก็ชิวๆหน่อยนะฮะ ไม่ต้องไปไหนนะลูกนะ จะไปไหน อย่าไปไหนดิ อย่าไปข้างหลัง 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 เสียว เสียว เข้าไปข้างหลังอยู่หน้าทิ่มลาวา อยู่เฉยดิลูก อยู่เฉย อยู่เฉยดิลูก บินไปบินมาทำไมเนี่ย มาใกล้นี่มาเร็ว ลูกเร็ว ใจดีแล้ว ว่ายง่าย ว่ายง่าย ตัวไวลูกมา ยิงไม่โดนซะงั้น จอด จอด พอแล้ว พอแล้ว ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ เหลือ 20,000 นะครับ เจ๊เร็ว เจ๊ เจ๊อย่าช้า 16,000 12,000 เหลือ 9,000 แล้ว เร็วๆ กระสุนหมดอีกกู อย่าเพิ่งไปไหนนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ อีก2ดอก หมดแล้วเนี่ย 4,000 1,500 โอเค <laughs> กลัวมันอ้อมไปข้างหลังน้อง โอเคนะครับผม ดันเจี้ยนนี้ก็บอกเลยว่าโหดนะครับ โหดมากๆเลยอยู่2ห้องนะครับ จริงๆน่าจะโหดที่สุดเท่าที่เคยเจอมาแล้วล่ะ เพราะว่าห้องเล็บยาวนะครับ มันแคบมากเลยนะ ลองใช้สเต็ปนะครับผม พยายามวิ่งจากมุมห้องไปสู่มุมห้องแล้วก็กลับตัวยิงนะครับ เนาะ อ่ะ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปนะครับ พี่ว่าพี่จะรีวิวไพมอแพทนั่นแหละ เนาะ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับ วู้ฮู้ วู้ฮู้